รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้ารับการประเมินว่าที่ร้อยเอกสมชายสุดชาติ ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา จากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานีการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทยวิทยาคม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนสะพือวิทยาคาร สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียน สอง ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี และกระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรมเพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้สาม ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูรายกลุ่มสาระและรายบุคคลทุกภาคเรียน สี่ มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง บริหารจัดการสถานศึกษาโดยยึดระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับ และจรรยาบรรณวิชาชีพ สาม บริหารแบบมีส่วนร่วมในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากร โรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน สี่ ส่งเสริมและพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดนโยบายและกลยุทธ์ในการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอง ใช้นโยบายในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และเครือข่ายสถานศึกษา และองค์กรภายนอกสถานศึกษา สอง ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายในการระดมทุน เพื่อพัฒนาการศึกษา ได้แก่ สมาคมศิษย์เก่า ครู ผู้ปกครอง นักเรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้แก่ อบรมพัฒนาตนเอง ร่วมประชุมสัมมนา มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ค่าคะแนนที่ได้ สิบ คะแนน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ค่าคะแนนที่ได้ สิบ คะแนน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยข้าพเจ้าได้นำประเด็นท้าทายเรื่อง ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมและทำงานเป็นทีม โดยครูได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และแก้ปัญหาช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องการเรียนรู้ พฤติกรรมตามแนวนโยบาย เรียนดีมีความสุข และความปลอดภัยในสถานศึกษาผลลัพธ์ที่เกิดจากการดำเนินงานในประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ ครูได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกระดับชั้น ในเรื่องการเรียนดีมีความสุข และความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนทุกคนได้รับการเยี่ยมบ้านตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เชิงคุณภาพ ครูทุกคนได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกระดับชั้น รวมถึงความปลอดภัยในสถานศึกษาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือมีปัญหาลดลง มีอัตราการไม่สำเร็จการศึกษาลดลง และมีการพัฒนาตามศักยภาพของนักเรียนในระดับต่างๆ รวมทั้งผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลระดับดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับดีมาก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ทักษะชีวิตในการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน มีจิตอาสาและสามารถแก้ไขปัญหาได้ รวมทั้งผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยเอกสมชายสุดชาติ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ ขอขอบพระคุณครับ